ได้กันเสร็จเดินมาล้างเนื้อกล้องนี่ <laughs> เดินกันนะ ได้กันนะตัวนะได้กัน หัน ร้อยจังหวัดกระบี่โตรู้ตั้งปี ทีนี้กูอยากสาไปโตว่าตีมาตีไป ก้องลำตับตีมาตีไปก้องอำเภอลำตับเคยเลยดน ไม่ใจดน กูแรงตีมาตีไปตีก็ได้เรียกอำเภอลำตับพี่น้องเจ้าลำตับแควนน้องเดียวมากเพราะฉะนั้นอัดวีซีดีเราต้องเล่าประวัติลำตับไปได้กว้างมึงรู้ไหมประวัติลำตับคุณลายกว้างประวัติลำตับ มันเป็นยังไงนายโถคือตีก็ได้เรียกลำตับจะไม่งั้นมีคอมมิวนิสต์มาตั้งตับอยู่แล้วก็มีทหารมาตั้งอยู่ตับนึงกัน วันนั้นทหารออกไปเที่ยวลาดตระเวนไปพบยาดองเมา อันนี้เวลาก้าวกลับไปก้าวออกไอ้ตับของคอม จอยลำตับนะ ลำตับ ลำตับเพื่อน ตกจริงกูแหละแปลกๆพี่ เพราะฉะนั้นมึงรู้ประวัติรู้เป็น ที่ดีอยากจะทราบที่โตว่าใจที่ก็ได้เรียกจังหวัดกระบี่ ใจที่ก็ได้เรียกกระบี่เนี่ยเราเด็กๆได้ควังพี่น้องที่มากันทุกคนคืนนี้ ใจก็เรียกกระบี่เรื่องราวมันมาจากหนังจีนใจอิ๋วดู มาแล้วจะไม่จุนอคงดู กระบี่กัน จุนอคงจุนอคงแต่ว่า ไปเรียนวิชาอยู่กับปราช ไอ้เลยปราจังน้ำยางกัน ปราร้อยก็ปรา จังน้ำยางกัน ปราร้อยก็แก้วก็อยากปราจังตั้งๆไม่เหรอ น่าหวังปะนั้น
วันนี้กูแค้นใจ ยอดทองครับกูจะไปฆ่าคนอ่ะ ยอดทองไปกับกูวันนี้ ยอดทองจะต้องไปฆ่าคนด้วย
ไอ้ยะ ตอนนั้นผมไม่ฆ่าคนนะครับ
ถูกต้อง มึงขี้ขลาดใช่ไหม มึงไม่สู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่าคือมัน คือไม่อั้น เหมือนกันเนี่ย
มึงไม่สู้คนนี่มึงอายเขาไหม กูขอถามหน่อยสมมติว่ามึงไปนั่งในตลาดแห่งหนึ่งแล้วมีเด็กวัยรุ่นวิ่งมาจากไหนไม่รู้มาเตะหน้ามึงมึงทำไงอะ
ล้มครับ ต่อหมายเลยเฮ้ยแม่นเด็กจัดเลยลำดูล่า กูก็เห็นด้วยก็ต้อง มึ
งไม่สู้คนมึงอายเขาไหม เราเป็นลูกผู้ชายไม่สู้คนมันเสียชื่อ
เสียชื่อมาปลื้มไหมเราไม่โจ้คนเราเสียชื่อแต่ถ้าเราโจ้บางทีเราอาจจะเสียชีวิตนะ เสียชื่อเปลี่ยนได้เสียชีวิตไม่แล้วมัน ถึงผมชื่อนี้ก็ไม่ใจรวยแล้วนี่เปลี่ยนไม่ก็ได้อย่างไร ใช่ไหมอย่าเสียชีวิตเลยนะใช่ไหม รวยไรก็ม่วงปลัดดอยกึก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  ม่วงคนตอนน้ำ
มึงไม่สู้ใช่ไหมทองมึงไม่สู้กูฆ่ามึงแน่
ไรไรสู้กันละ และจบกันกับเราเพลปักจวดเรา ใจอะไร
กูชอบดาราทิพย์มานานแล้ว
อย่าไปปล้ำแต่กับคนยิงกันไม่ได้นะคนเราตายเพราะผู้หญิงมากแล้วบ่อยสิ รู้แล้วนะรู้แล้วนะ
ทำไม
มึงแรงแต่กับกูแรงน้อยแล้วกรานกู แรงกับคนเปรตมาแรง แม่มช่วยเรือหัวกับมันก็บอกเรานานดู กูบอกกี่คนแล้วว่าอย่าไปปล้ำไม่แต่ปล้ำแต่ในผู้หญิงก็ลุย คนหญิงเปรียบเสมือนปลาแต่แรงอดีตผู้หญิงอ่ะแต่ไปแค่เลยผู้หญิงเปรียบเสมือนปลามันมีหลายปลาเลยว่าเมียเราหรือว่าน้องเมียหรือเมียเพื่อน ถ้าสมมติว่า น้องเมียเปรียบเหมือนปลาไรทุกปลาเอิญปลาทอง ช่วยได้แค่มองแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ กลัวลูกขวานแม่ยายจะหล่นลงบนหมอมอ๋อ นั่นน้องเมีย แม่ไม้เปรียบเหมือนปลาร้อยแม่ไม้เปรียบเหมือนปลายางช่วยหอมแต่จะไปจืดอ๋อ แม่ไม้ ถ้า เมียเพื่อนนี่ปลาดุกเลี้ยงแต่ก็กันใจกล้วยไว้จอดอ๋อ เมียเองเปรียบเหมือนปลาร้อยเมียเองเปรียบเหมือนปลารา ช่วยมิ้นต้องแค้นกินไม่รวยเหลือนไวไปหน่อย อันเนอะ โอ้ยังเป็นกูได้ตำราเป๊ะ คนเราก็บอกแล้ว มึงเชื่อผมนะน้องจริงมานี่อย่าไปปล้ำก้องเปื่อนมันไม่ดี
หยุดพูดไอ้เปรตเลย
สมัย